สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนมาต่อกับ Devil May Cry โฟร์ Special Edition หนึ่งครั้งต่อครั้งที่แล้วครับโอเคไปเลยแน่นอน Power Up อีกแล้ว มี ห้าพัน พี่ว่าพี่เอา Summon Sword ไอเลนเซมสตอมไม่ออกดีกว่าไม่เอาไม่จำเป็นสำหรับพี่อ่ะ คือมันใช้จับศัตรูได้ก็จริงแต่บางมันเสียเกจมันต้องใช้เกจ concentrate ใช่ไหมอือฮึ Enemy which อ๋อเสียเกจ Devil Trigger อ๋อเปลืองว่ะ อ๋อทุกการใช้ Trigger หมดอ๋อไม่ใช่เกจ concentrate เหรอเออแปลว่าเมื่อกี้พี่กดผิดสินะอืม พี่ว่าเราเอาท่านี้ดีกว่า นี่ จะได้ซัดรัวๆเอออันนี้ดีกว่า <laughs> คิดไม่อะไรไม่ออกงั้นก็เอามั่วๆไปก่อนตอนนี้ อ่า overdrive ซะดีไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่พอเว้ย อืมเก็บไว้ก่อนงั้นเก็บไว้ก่อนไม่ไม่ไม่เอาเป็น flush เออก็ดีเผื่อได้โดดโดดแล้วโดน damage ไปด้วยก็ดีเหมือนกันเผื่อเราจังหวะโดดเราจะได้เออโดน damage ศัตรูศัตรูโดน damage ไปด้วยเลยก็ดี ไปไปเองดีกว่า เข้าใจไหมคือโดดแล้วมันโดน damage ไงเราเผื่อแบบจังหวะเรากระโดดจะได้โดนไปด้วยเผื่อมันจะตายพอดีอะไรเงี้ยกดๆไปงั้นแหละ อีกอ๋ออันนี้อีกแล้วใช่ไหมไอ้วิ่งหนีแก๊สถ้าเป็นดันเต้มันตกมาเพราะมันใช้ปืนไอ้ไอ้อะไรนะไอ้อาวุธใหม่ของมันใช่ไหม เราก็จะหาเรื่องให้เสียเวลาเฮ้ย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  ช่อเฮ้ยย่อเฮ้ยย่อย่อ เสียเวลาเนาะไม่เป็นไรเราชอบความเสียเวลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป๊าบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าอ่าเฮ้ย เฮ้ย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  อ่าอ่า อ่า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  ย่าโอเค เพื่อความเสียเวลา <laughs> ไม่เป็นไรมีเลือดเพิ่มให้ เขาก็จงใจไงรู้ว่าเราจะต้องเสียเวลาในการตีนี้แล้วก็ต้องเสียเลือดเขาเลยให้เลือดเอาไปให้แล้วไง รู้รู้รู้ ด้วยความเต็มใจเจออะไรวะ ไอไอปลาปลาดุกนั่นใช่ไหมปลาปลาปลาดำปลาดำดินใช่ไหม มันว่ายไปได้ไงว่าดำดินนี่ โอเค นั่นไงมาแล้ว หยุดเลยมึงหยุดเลยมึงหยุดเลยมึง หยุดเลยมึง ว้าวโอเค เฮ้ย เฮ้ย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 ย่าเฮ้ยย่าย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยจ่อห่อหลบโอเคเฮ้ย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 อยู่ไหนอยู่ไหนกูไล่ตีอยู่โอเค ไปไหนแล้ววะ ว้าวเอ้ยยังจะโดนอีกเหรออะไรวะ มึงโกงไปแล้วมึงโกงกันไปแล้วมึงโกงกันไปแล้ว หยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลย โอเค อ่า อ่าโอเคเฮ้ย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 โอ้ว้าวมาจากไหนว้าว what the fuck เออ เออโอเคตามมึงแล้วโอ้โอเคมันยังสู้แล้วอีก มึงก็เก่งเกินไปนะมึงเก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไปเออเออเออ เฮ้ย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 เออเอออ่ะโอเค มันเป็น monster ที่น่ารำคาญมากเลยบอกไปก่อน คืออยู่ดีเราตีมันไม่โดนมันตีสวนขึ้นมาเลยไงมันเลยจังหวะเราเลยเสียบางทีเข้าใจไหมจังหวะเราเสียเพราะงี้แหละ เนี่ยมันจะดำดินอีกคือ monster มันดำดินได้มันก็โกงนะพี่ว่ามันก็โกงนะดำดินได้เงี้ยเกินไปหน่อยไหม เฮ้ยจะดูมีมีฉากมี cutscene ไอ้เวอร์จิลฟันไอ้ลูกไอ้ลูกเต๋ามันจะว่าไป <laughs> มีปะวะอยากเห็นวะมีเถอะขอร้อง Capcom ทำมาเถอะได้โปรด เวอร์จิลตัดลูกเต๋าเงี้ยแบบฟันแบบเท่ๆเงี้ยมีไหม มีไหมครับมีไหมครับ <laughs> มีไหมมีไหมมีไหม ใช่ไหมหรือจะต้องเล่นลูกเต๋าเหมือนเดิม ไม่เอานะไม่หนุกนะ โอเคข้ามไปเลย ไม่ทำเว้ยแม่ง มึงไม่ลงทุนเลย Capcom อะไรของมึง เออเออเออ เออเออ เออเออเออ เออเออกูตามเงี้ยอ่ะ อ่า อ่ามึงโดนให้กูเถอะขอร้องเออเออนั่นแหละโอ้กว่าจะโดนได้มันโชคอืม อ่าเฮ้ยเฮ้ย มันก็ไปเร็วเหลือเกินเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ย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  อ่ะอ่ะอ่ะ มา อ่ะอ่ะอ่ะโอเค เฮ้ย อ่าโอเคอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอ่า อ่าโอ้โอ้ไม่โดนไม่ จะจะจะโดนสิเออนั่นแหละ จะเตะให้โดนไงแล้วมันเดินเสือกบินหนีทัน ทำไมกันวะ เห็นไหมพอเป็นเวอร์จิลมันฟันกาอากาศได้ทุก combo มันก็เลยโกงมันก็เลยสามารถที่จะสู้คนนี้สบายไงในแทนที่ดันเต้ทำไม่ได้ไงไอตัวดันเต้ต้องเอาปืนยิงเอาใช่ไหมจำได้ตอนพี่เล่นอ่ะ อ่ะไม่เจอใครนะเจอเว้ย จะพูดอยู่เลยไม่เจอใครเจอจนได้มาจัดมา เจออะไรพวกมึงแล้วอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะเจอบิดอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันบิดเอาไม่ใช่โอเค อ่า อ่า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  อ่าอ่าอ่าเฮ้ยจบปั๊บปั๊บปั๊บอ่าอ่าฮึบ อ่า อ่าโอเคสู้ง่ายขึ้นเยอะบอกตรงเวอร์จิล ว่าถ้าตีมันแรงอ่ะ <laughs> ถ้าตีแม่งแรงมากเลยอ่ะ เออถีบสวนอ่าถีบสวนอ่าเตะสวนอ้อเตะอ่าถีบอ่าอ่า อ่าเรียบร้อย คือ ไม่หมดอีกเหรอเอ้าไม่หมดอีกเหรอมึงไม่หมดอีกเหรอ เออนั่นแหละ นึกว่าหมดแล้ว <laughs> นึกว่าตีหมดแล้วแหมเราก็จะจะเดินแต่เท่ๆซะหน่อย คือเวอร์จิลมันตีกาอากาศได้แล้วมันมีสนับมือที่ตีแรงมากตีแรงแล้วตีกาอากาศได้ด้วยอ่ะดันเต้มันทำงี้ไม่ได้ไงกาอากาศมันตีไม่ได้ดันเต้อ่ะใช่ไหมไอ้สนับมือมันอ่ะใช่ไหม เดี๋ยวนะมีอบจำได้ที่ดึง <laughs> เม็ดเดียวกูเอากูพอใจเม็ดเดียวก็เอาไม่สน thank you อ๋อตรงนี้ตรงนี้เป็นตรงที่พี่บ่นเลยจริงๆเลย <laughs> ใช่ไหมตอนนั้นจำได้ไอ้ part นู่นน่ะ นะซึ่งอย่างที่บอกน้องๆก็คนน้องอาจจะสงสัยว่าพี่ครับเล่นเล่นไอทรีตเลดี้หน่อยเดี๋ยวเล่นครับผมนะน้องบางคนจะจะสงสัยต่อว่าพี่ครับแล้วผมเป็นห่วงพี่เห็นพี่เล่นเกมนี้อยู่เกมเดียวเลยกลัวว่าจะเบื่อไม่เบื่อครับผมจริงแล้วน้องไม่รู้หรอกว่าพี่อ่ะจริงเล่นเกมนี้แล้วสลับไปเล่นเกมอื่นแล้วก็สลับเล่นเกมนี้สลับไปสลับมาเรื่อยๆครับผมเพราะงั้นไม่มีทางไม่มีทางเบื่อ ปัญหามีอยู่ข้อเดียวของพี่อ่ะจำปุ่มไม่ได้แค่นั้นแหละไอ้พอพอเล่น Watch Dog เสร็จเล่น Sleeping Dog จำปุ่ม Sleeping Dog ต่อไม่ได้นะคราวนี้พี่บอกบอกบอกไอ้บอกได้เลยอ่ะ ลืมปุ่มจริงคราวนี้ มา กลับมาต่อกันได้แล้ว บ่นให้ฟังไปงั้นแหละ ลืมชัวร์พี่บอกตัวพี่ลืมปุ่ม Sleeping Dog ชัวร์บอกไว้ก่อน เฮ้ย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  อ่ะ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 ฮ่าฮ่าจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าช่อเฮ้ยจ้าหลบ วูดโชริวเคนไม่โดนบัดท่ออุตส่าห์เท่ๆหลบ ย่าฮึดย่าเอสย่าฮึดย่าฮึดจ้าจ้าจ้า เอสเอสโอเค ไอเราก็อุตส่าห์ชาร์จต่อยเท่ๆไม่ต่อยไม่โดนคืออะไรวะฮะ เวอร์จิลมึงเดินสักสองก้าวก็ต่อยโดนแล้วมึงไม่ ไม่ใช่เดินบ้างเลยเหรอเมเวอร์จิลก็อันนี้ทำภารกิจมีสเกมใช่ไม่ทำแล้วไปต่อดีกว่าเสียเวลา อ่าเลี้ยวนี่เลี้ยวนั่น ยังโดน damage จากพี่เดียวเนี่ยโอ้โหมันลำบากลำบนได้ขนาดนี้วะ อืม monster ไหมไม่มีเว้ยเออมีงี้ด้วย เดี๋ยวเก็บอบก่อนอบฟรีเย้ เป็นแสนแล้วอบอ่ะ เออมันต้องเจอก็ว่ามันต้องเจอจักจุดแล้ววะตรงเนี้ยมันต้องเจอแน่ๆจัดมา ว่าแต่ตัวอะไรวะ ไอ้แก๊งอัศวินแน่นอนทั้งนั้น ผมมาแก เฮ้ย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  หลบอ่าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าอืมโชริวเคนไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวท้าจะหลบไม่ทันกำลังต่อยอยู่ขอโทษ เฮ้ยฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่าเฮ้ยจะโชเชโช โชเชโชโช อ่ะโอเค เฮ้ยเฮ้ย อ๋อพอไปแล้วเป็นปีศาจเสร็จแล้วเวอร์จิลมันจะ dash หลบเอาใช่ไหมเออเฮ้ยเท่ว่ะ อ่า อ่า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 โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคเฮ้ย เฮ้ยไปเลยจิ้ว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 ว้าวว้าวว้าวเกิดอะไรขึ้นงง เฮ้ย เฮ้ย อ่าอ้าวโอเคเฮ้ย โอโอเค ยังงงๆอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเออกาแตกก็สินะมึงมา มีตัวเหรอเอาจริงดิ ยอจ้อ ฮึดย่อฮึดย่อฮึดต้องโช โชเชโชเช มันจะกันทำไมแล้ว เฮ้ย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  หลบอ๋อโดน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 ดาบ ย่า โชโชเชโชโชเชอ้าวจ้า อย่าฟันสวนนี้ดิว่ากูตกใจอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าเฮ้ยหลบ ย่อย่อเฮ้ยโชเช เฮ้ยโชเช จะโชยังไม่ได้สอยโชริวเคนเลยอะไรเนี่ยมันตายกันหมดแล้วอะไรวะ สับมือมันช้าเวลาโชริวเคนไงมันต้องแบบแล้วก็ต่อยมันมันต้องชาร์จก่อนอ่ะไม่งั้นมันมันมันต่อยเสยไม่ติดอ่ะพี่เลยไม่ชอบสนับมือเวลาเสยไงไม่พี่พี่ถึงไม่ซื้อไอ้หนึ่งหมัดคนพาลของเวอร์จิลพวกมัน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 ไม่ใช่อ่ะเข้าใจป่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มันมันโบแมนอ่ะมันโบไซอ่ะแม่นบ่ โอเคป่ะ น้องฟังฟังพี่อาจจะรำคาญที่พี่พูดบ่นอย่างนี้แหละเกมนี้เป็นยังไงก็มันก็เป็นความจริงไงถ้าน้องชอบน้องก็ไม่มีปัญหาอะไร พี่ก็ชอบนะอย่างนี้ก็คือพี่บ่นบ่นนี่คือพี่ชอบนะรู้ป่ะไม่ถึงโอเคถึงโอเคถึงอยู่ ที่บ่นบ่นนี่คือชอบนะบอกไว้ก่อน ไม่งั้นพี่ไม่เล่นหรอกจริงไม่งั้นไม่บ้ามานั่งเล่น remaster เกมนี้หรอกบอกไว้ก่อนเกมเดิมๆเนี่ย พี่จะบอกไงพี่เคยเล่าตอนภาคตอนพี่เล่นเล่น ดี เอ็ม ซี สามไปใช่ไหมตอนที่เล่นตอนที่เล่นภาคสามพี่เคยพี่บอกให้ฟังพี่เคยซื้อเวอร์ชันธรรมดาใช่ไหมเสร็จแล้วภาคสามมันออก Special Edition มาอีกทีหนึ่งพี่ก็โหลดพี่ก็ซื้อมาเล่นอีกทีหนึ่งอ่ะ คือถ้าจะเล่นเล่นจบรัวๆจนแบบเล่นจนรู้ทุกจุดละอะไรเข้าใจไหมแบบพี่ชอบมากอ่ะเข้าใจไหม มันที่บ่นนี่คือบ่นในฐานะของแฟนพันธุ์แท้นะแฟนที่ชอบเกมนี้จริงๆไงเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าหมูหมามันนั่งเล่นเฉยๆใช่ไหมเออ เย่โอเคน้ำแข็งหมดแล้วไปดีกว่า สิบนาทีแล้วบ่นเยอะ <laughs> ต้องบอกกูรำคาญเหลือเกิน <laughs> โอเคเก็บออฟฟรีเหมือนเดิม เฮ้ย ยังกับยังไม่ยังกับตัดหญ้า เหมือนตัดหญ้านั่นแบบฟันฟันข้าวของชาวบ้านเขาเหมือนตัดหญ้ากันไม่รู้เฮ้ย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  เฮ้ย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 สับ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 วู้ โอเค อ่ะ อ่ะโอเคพอละ อันนี้เด้งโชว์นิดนึงวู้ วู้ฮู้ เวอร์จิลก็มีความสุข กระโดดเล่นเป็นบันจี้จัมป์เลยแม่ ไปกลับไปลุยกันต่อ ตอนนี้ต้องเจออะไรเจอ barrier ใช่ไหมเออใช่พอดีน่าจะน่าจะครบเวลาพอดี <laughs> คือ part หนึ่งมันก็ไม่ต้องยาวมากได้หลายๆ part น้องจะดูเรื่อยๆเนาะ <laughs> เอาน่ะพี่ก็จะน้องหลายคนบอกพี่จะทำชั่วโมงนึงได้ไหมก็บางคลิปพี่ก็ทำชั่วโมงนึงให้ดูไงเพราะว่ามันก็แล้วแต่เกมไงบางทีแต่พี่อยากจะคงไว้ที่ยี่สิบสามนาทีเพราะจะได้แบบเหมือนกับดูอนิเมะเรื่องนึงดูการ์ตูนเรื่องนึงก็ สามสิบนาทีอ่ะเข้าใจไหมเออพอสมควรพอสมควรก็พอแล้ว ว้าวโอเคพร้อมใจกันจังพวกมึงเนี่ย มาเก็บมึงก่อนเลยทางนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าย่า ย่าเฮ้ยย่าจะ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 ย่าเฮ้ยย่าย่าอู้โชริวเคนโช ได้แล้วเว้ย ตายแล้วเว้ยเฮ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 ้ย ตายแล้ววะโอ้อะไรวะ มันตอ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 นดันเต้มันสู้ยากจังวะ อย่างที่บอกอะตอนดันเต้มันสู้ยากเพราะว่าดันเต้มันไม่มีไอ้ skill หายตัวไปหาศัตรูหรือดึงศัตรูมาหาเราไงเพราะว่าไอ้ตอนนี้เนโรสู้ง่ายจำได้ไหมถ้าเป็นเนโรสู้ง่ายเพราะเนโรก็จับมันเข้ามาแล้วก็กด โอ จับทุ่มก็ยิงบาซูก้าเสร็จจับมันมายิงบาซูก้าแทนก็จบแล้วจริงปะ เล่นเล่นเป็นเนโรอ่ะกับเวอร์จิลอ่ะสู้ง่ายเพราะมันจับศัตรูได้นะที่ที่ดันที่ดันเต้มันจับไม่ได้ไงเข้าใจไหม มันจับมันต้องไปหามันอ่ะมันเลยเสียเสียจังหวะเวลาไปหามันนั่นแหละพี่ว่าไอ้ตัวตัวดันเต้ เย่วู้ อย่าถามนะว่าทำยังไงท่าไอ้กระโดดเมื่อกี้ไม่เอานะไม่ชอบ คือเกมถ้าจะสอนทุกอย่างอยู่แล้วน้องจะถามอีกไหม ตัวนี้มันมีอันนั้นไม่ใช่เหรอไอไปเอาข้างบนไม่ใช่เหรอจำได้แล้วแล้วเวอร์จิลจะขึ้นไปเอาไงทางนั้นอ่ะเพราะดันเต้มันมีท่าขึ้นเสยขึ้นไปไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ใครจำตรงนี้ได้บ้าง พี่จำได้ดีเลย เนี่ยมัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีอบบอกอยู่นี่ไง หรือเปล่าหรือตัดไปแล้วเออ ตัดออกไปแล้วเหรอจริงดิ เอ้ยติดโอเคขออีกรอบ อ่ะ ตั้งลำวู้ มันตัดไปแล้วจริงๆเว้ยเออใช่ไหมถ้าตอนตอนดันเต้มันจะขึ้นไปได้ไม่ใช่เหรอจำได้ เออ เออ โอเคช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยมาหาข้อมูลที่อย่างเพราะว่าจำได้ว่าตอนนี้มันไอตัวดันเต้มันขึ้นไปเอาไปเอาบูฟหรือเป็น secret mission มั่งจำไม่ได้ใช่ไหม แต่เวอร์จิลหายไปเลยฮะหรือว่า ขึ้นได้บอกว่าสรุป ไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> ขี้เกียจจำ เล่นแค่นี้แหละ เอาเจ้ามาเจ็บเอา มาจากไหนของมึงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ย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 เออเอออาย่า จ้าเรียบร้อย เป็นไงฝีมือดับดิ้น เอาอบมาด้วยของฟรีชอบฮะ อบฟรีเอาเอาหมดเม็ดเดียวกูก็เอางกกูงกแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากกูงก แล้วกลับไปตี barrier ก็อย่างที่ว่าคือแต่ไม่พอเป็นงี้มันรู้สึกเสียดายเพราะว่าอย่างที่ว่าคือเวอร์จิลมันก็มี potential แบบว่ามีความสามารถที่จะเป็นตัวละครหลัก หรือไปในเรื่องเสริมเป็นของตัวเองสักสิบกว่าด่านก็ได้แต่เนี่ยคือมันก็ด่านดันเต้เนโรอ่ะมันก็เล่นวนไปตีตีบอสตัวนี้แล้วก็วนกลับมาตีบอสตัวเดิมมันก็เลยกลายเป็นยิ่งน่าเบื่อเข้าใจไหมบางทีอ่ะเข้าใจไหม น้องแม่งไม่เข้าใจพี่อ่ะ <laughs> เอาหน้าอย่างที่ว่าชอบก็ชอบไปที่ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วนะมันเป็นเรื่องของอะไรนะอย่างที่ว่าบอกมันที่บอกในคลิป Sword Art Online อ่ะไอ้ที่อะไรนะมันเป็นเรื่องของไอ้ opinion ความเห็นส่วนตัว จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่จะชอบไม่ก็แล้วแต่มันอยู่ที่ตัวคนนะผมอย่างที่ว่านะ อยู่ที่น้องอ่ะอยู่ที่น้องเอาง่ายอยู่ที่น้องอ่ะน้องน้องจะชอบไหมก็ชอบก็ชอบก็ชอบก็สนุกพี่ก็ชอบก็หนุกหนุกไม่ว่ากันอะไรเงี้ยเออ อย่าคิดมากน้องอย่าคิดมาก น้องบางคนแม่งคิดมากเหลือเกินอะไรเงี้ยไม่เปิดใจรับเลยอะไรเงี้ย ปิดใจไม่ยอมเปิดรับ ทำเป็น เอ้านี่อ๋อขึ้นได้ด้วยเหรอ What เฮ้ยมีตัวนี้ด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อ แปลว่าจริงแล้วเราต้องมาเก็บมาเอาตอนรอบมารอบหลังเพื่อมาเอาตรงนี้แต่พี่เสือกเสือกขึ้นไปเอามาแล้ว <laughs> อ๋องี้นี่เองอ๋อ อย่างนี้นี่เองแหมเกมมันก็พยายามจังเฮ้ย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  โชว์เฮ้ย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 ย่าโชว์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 ฟูมันเหลือเกิน แปลว่าจริงๆแล้วเกมมันกะให้เราแบบขึ้นมาเอาด้วยวิธีนี้ไงคือต้องมากระโดดเหยียบนี่แล้วขึ้นไปเอาตรงนู้นแต่เราสึกขึ้นไปเอามาแล้วไง ไหม ฝีมือช็อปเปอร์คุงรู้ไหมนี่ใครช็อปเปอร์คุงอะมาอีกแล้ว มา ไปเลยจ้ะจิ้ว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  มาเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 ได้ชู เก็บดาบโชว์ ไม่แรงเท่าไหร่แต่มันใช้ได้ โอเคชิบหายแล้วลืมลืมเอ้าโอเค ลืมมันจะเร่งไฟด้วย <laughs> มาครับไม่โดน เฮ้ยเอาแย่วะท่านี้แย่วะไม่เอาไม่เล่นท่านี้ไม่เล่นเออเออโอ้โหฟันสองจังหวะเลยเนี่ยโอ้โห อ่า โอเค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 โอ้จะจะจะโดนอีกอ้าอ้าวจะโดนจะโดนอีกแล้วโอ้อ่าเฮ้ยเฮ้ย มันจะมันจะปิ้ว มันกันได้ด้วยอ่ะอ่ะอ้าว อ๋อยังไม่ตายโอเคเฮ้ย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  โอ้ตายเถอะมึงตายเถอะเออนั่นแหละ เกิดอะไรขึ้นวะ มันมันจะกันจังหวะเราจังหวะหนึ่งชิพี่ก็จะฟันจบคอมโบเท่ๆแต่มันกันจังหวะเราจังหวะหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นวะ ได้ไงวะอยู่ดีเมื่อกี้เหมือนกับเราฟันมันมันมันไม่ติดอะเมื่อกี้มันคืออะไรวะ ภาพช้าไหมภาพช้าไหม <laughs> ไม่ต้องเนาะภาพช้าไม่ต้องเนาะโอเค ชนะไม่สนใจชนะอยู่แล้วเรียบร้อย S S โอ้โห A โอ้โหสุดยอดยังไงแรงก็ไม่เคยตกจริงๆเกมนี้ เล่นได้ไงวะเราอย่างนี้โอ้สุดยอด เรามันเกิดมาเพื่อกินนี่จริงเลยอ่ะหล่อ โอเคเดี๋ยวจบท่านี้ก่อนแล้วกันอย่าลืมชอบก็ไลค์ Subscribe Facebook เช่นเคยเจอกันครับสวัสดีครับผม